โยนผ้ามาไหม โยน พามาไหม พามานะ อ่ะ พี่เหมียว
ป้าเต๋าโบ๊ะอยู่แป๊บ
โบ๊ะ โอ๊ย
โอ้โห <laughs>
เอา ไม่อยากใส่ผ้าปิดจมูกนะขี้เกียจพูด
เออออกของพี่
หายใจไม่ออก เขาจะไลฟ์สด มาหยอกอยู่นั่นแหละ
อะไรเหรอ
ไปดูแลห้องไป
เอ้ย
พี่โอ๊ต
ถามจริง
อืมไลฟ์ทิปไลฟ์ทิป ผมใส่ถุงเท้า
ว่าไงคะ
นี่นี่นี่
คันนี้สามแปดเก้า
ไม่แกล้งแล้ว
ไม่เท่าไหร่นี่
ทำงานดีกว่า
ไม่เจ็ดหมื่นโลสามแปดเก้า ปีสิบเก้า
โอ้ยมันมันไม่กว้างไป
โอเคไหมคะ
มอนิเตอร์พร้อม เซลล์พร้อม
โอ้โหดูลิ้นเนี่ย
เอ้ยกำลังถอย สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเต๋านะคะวันนี้มาพบกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ยังไงต่อ
มาพบกันอีกแล้วกับรอบช่วงบ่ายๆนะคะ ก่อนวินาทีจะรุ้นหวยออก <laughs> นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับลูกเต๋านะคะ กับพี่มะเหมี่ยวนะคะช่วงบ่ายๆเนาะ
ค่ะ จ้ะ ใช่แล้ว แชร์ก่อน
มาพร้อมกับรถ ทำมาหากิน
กระบะหัวเดี่ยวนะคะ
เอ อ
อ่ะ แชร์ก่อน แชร์ยัง
อ่ะ พี่เหมี่ยวแชร์ไปก่อนนะ
อ่ะ ทำไมมันมืดอ่ะ
ทำไมมันมืดก็กดไอ้นี้ลง
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ อุ้ย
อ๋อโอเค
มันมืดอ๋อ มาแล้วมาแล้วนะคะสวัสดีลูกค้าแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
อ่ะ มาแล้วนะคะ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เต๋ากับพี่มะเหมี่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาพร้อมกับรถหัวเดียว
มา
อันนี้แค่ยกตัวอย่างมา
ถูก
เป็นรถเด่นประจำเดือนนะพี่เหมียวนี่
ใช่
น้องนุ
ทักทายใน YouTube ด้วยนะ
จ้ะ
อ๋อสวัสดีลูกค้าใน YouTube จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนเพจแฟนคลับใน YouTube ด้วยนะคะ
สวัสดี Facebook Live ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับที่เห็นนี่จะเป็นกระบะหัวเดี่ยวทำมาหากินนะคะ คัดมาให้สวยๆ ปีใหม่ๆเลยน้องเต๋า
ค่ะ
นะคะ มาให้ลูกค้าที่ตอนนี้นะคะกำลังหากินหรือว่า <laughs> ทำมาหากิน
กำลังทำมาหา กำลังหารถที่เอาไปทำมาหากินเออ
เออ นะ เอากระบะหัวเดี่ยวไปเลยไม่ว่าจะไปบรรทุกอะไรก็ได้ หรือว่าจะไปสั่งใส่หลังคาก็ได้นะ
ค่ะ
อ่ะ วันนี้มีทั้ง Ford ปี สิบเก้า แล้วก็ Revo เครื่อง สองจุดแปด เนี่ยปีสิบเก้า
โอ้โห
เหมือนกัน
ลูกค้าค่ะรีโว สองจุดแปด หายากมาก
ไม่มีเลยเต๋า
ไม่มีเลย แล้วก็คันที่แล้วเราขายไป
ใช่
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้
เออ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบอกเลยปี
ปีอะไรคะพี่เหมียว
สิบเก้าแจ้
ว้าว ได้ปี สองพันสิบเก้าด้วย
เออฮะ
โอ้โห นี่แล้วก็เป็นสีนี้ด้วย
สีเทาเนี่ย
นะสีเทาเข้ม
สวยมากเลยนะคะ
เนาะ
อ่ะ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นเอาแบบน้ำน้ำเนื้อเนื้อไปก่อนฟอร์ดนะ
โอ้โห
สิบเก้า เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องสองจุดสอง
ตัวนี้ จะได้รถปีใหม่
ใช่ สิบเก้า
รถปีใหม่
อือฮะ
ไมล์น้อยราคาถูกใครเน้นรถถูก
ใช่ค่ะ ถูกมาก
ไม่แพงผ่อน
ใช่ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าบาทก็เป็นตัวนี้
ตัวนี้ใช่
เนาะใคร
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใครเป็นสาวก โตโยต้า
รีโว
รีโว แล้วเอาไปใส่หลังคาใส่คอกได้
ได้หมด
แล้วเครื่อง สองจุดแปด นะคะไม่มีที่ไหนนะคะ
ค่ะ
ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
เพราะส่วนมากมันจะมี สองจุดสี่ เนอะ
สองจุดสี่ หมดนะคะ
อืม
ตัวนี้ได้เครื่องสองจุดแปด
อันนี้ท็อปเลย
โหราคาพิเศษมากจริง
ค่ะ
สมกับเป็นรถเด่นประจำเดือน
ใช่
ประจำ ประจำเดือน
คัดมาแล้วค่ะ คัดมาแล้วใช่
คันมาแล้ว
เพราะว่าไลฟ์ปุ๊บไปแน่นอนจ้ะ อ่ะ ดอกเบี้ยนะคะ บอกก่อนเลยว่าดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า
โอ้โห ดอกเบี้ยถูกด้วย ถูกกว่าป้ายแดง
ให้สองจุดเจ็ดเก้า ใช่ค่ะ
ดอกเบี้ยถูกกว่าป้ายแดงเลย ทั้งๆที่เป็นรถกระบะเนาะพี่เหมียวเนาะ
หรือจะมาซื้อสดก็ได้นะคะ พอหวยออกปุ๊บก็มาซื้อกันเลย
โอ้ ได้ด้วยเหรอ เขาต้องไปขึ้นเงินก่อนหรือเปล่า
อ้าวเหรอ ต้องรอนานปะกี่วัน
จองก่อน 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 ไม่
เออ
ถ้าหวยถูกถูกหวยวันนี้ก็ขอเวลาทำตกใจก่อนแป๊บนึง
เออฮะ
<laughs> นะ
นะ
อ่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะคะ อยากสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยเนาะ
จ้ะ
ปรึกษาการออกรถลูกค้าขากฎกติกาของเรานะ
ค่ะ
ลูกค้าคอมเมนต์เสร็จ slash ชื่อเล่น
ค่ะ
นะคะ ลูกค้าพิมพ์มาเลยว่าต้องการอยากออกรถดาวเท่านี้ไหวไหมคะ เท่านั้นไหวไหมคะ แล้วก็ slash ชื่อเล่นให้เต่ากับพี่เหมียวด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องนะคะ
เวลาอ่านคอมเมนต์เราจะได้เรียกชื่อถูก
อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัชยานะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า นะคะ หมดแล้วค่ะ
อ่ะ เอาคันแรกก่อนพี่เหมียว
อ่า
Ford Ranger
ไปฟอร์ดก่อน
มีเยอะมากพี่เหมียวมีทั้งสีเทาสีดำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะ สีขาว
มาให้เลือก
มีสามสีเลย
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกแต่วันนี้เอามาโชว์สีขาว
ถูกต้องนะคะ โชว์คันนี้ไปก่อนสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวไฟเนเชนเรียบร้อยนะคะ เป็นกระจังหน้าใหม่นะคะสำหรับพริตตี้เราจะเป็นน้องเต๋านะคะ
ค่ะ
จะเป็นพริตตี้โพสสวยๆหน่อยนะคะ อันนี้โฉมหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่การันตีนะคะคันหน้าทุกอย่างเดิมทั้งคันนะคะ ยกเว้นพริตตี้เรา
พิตตี้ไม่มีเดิมไม่ไม่เดิมค่ะ มีโดนมาแล้ว
<laughs> โดนมาแล้วใช่ไหม
สำหรับรถอ่ะเดิมทุกอย่างเลยนะคะ
อ่านะคะ
คันนี้ดีมากเลยพี่เหมียวสำหรับ
จ้ะ
Ford Ranger เนาะเป็นรถที่แบบว่า คนที่เขาซื้อไปใช้ต้องเป็นแฟนแฟนตัวยงแฟนตัวยงของ
แฟนพันธุ์แท้อืม
Ford จริง ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วราคาของเขานะคะ ราคาถูกที่สุดในตลาดรถมือสองเลยสำหรับรถหัวเดียว
อืม ถูกต้อง ค่ะ
เนาะใครที่จะเอาไปใส่คอกใส่หลังคานะคะ ไปเสริมแหนบเสริมเพลาเสริมล้อได้เลยเพราะตัวนี้ได้สเปคเดิมๆเลย
ใช่นะคะ
ค่ะ
เอาไปใส่ได้เลยนะคะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนต่อเดือนแค่
ว้า
เจ็ดพันเท่านั้นค่ะ
ว โอ้โห
ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า
สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นค่ะ
ถูกต้องปะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันจ้ะที่รักจ๋า
สำหรับคันนี้นะคะ
อ่า
รถเดิมๆนะคะ สเปคเดิมออกศูนย์เลย
ค่ะ
ล้อใหม่ยางใหม่นะคะซื้อไปแบบพร้อมใช้งานเลย
อือหือ ถูกต้อง
ใครอยากจะไปใส่แม็กใส่หลังคาใส่อะไรก็ตามแต่เสริมได้เลยหล่อได้
แล้วแต่ใส่อะไรได้หมด
หล่อหมดนะ
อืม นะคะ อ่ะ มาไล่มาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางของเขาจะเป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ยังยางใหม่อยู่เลย
สเปคจากศูนย์
ใช่ สเปคศูนย์เลยนะคะ ใช้ได้หมดนะ ใช้ได้ปกติไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนยางหรือว่าอะไรนะคะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ โลโก้ของเขานะคะ
โอ้กำลังแรงมากพี่เหมียว
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเรียกได้ว่าเป็นเครื่อง สองจุดสอง ก็จริงแต่กำลังของเขาอ่ะเหนือพอๆกับเครื่อง สองจุดแปด เครื่องสามพัน
ค่ะ
เลยก็ว่าได้
ค่ะ เหยียบพุ่ง
และ ความประหยัดก็ประหยัดด้วย
สุดๆนะคะอ่ะ
อืม
มาไล่มาเรื่อยๆ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ให้
อ่ะ Ford Ranger นะคะ กระบะเขาจะไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าเคยใส่ใส่หลังคาใส่อะไรมาแล้วนะคะ เขาจะไม่มีตรงนี้
จ้ะ
สำหรับนะคะ ปกติจะเจอรถกระบะนะคะเอ่อที่ตรงนี้เขาจะไว้แบบรัดรัดของ
ไว้ทำอะไร อ่า
รัดของแล้วก็ไว้เสริมสำหรับเราใส่ของเยอะๆที่ไม่ได้ใส่หลังคาใส่คอกนะคะ
อืม
ตัวนี้มาจากศูนย์เลยนะคะ
อืม อ่ะฮะ
เออไม่ให้ของหลุดไม่ให้ของปลิวนะคะ
อ่า
หรือว่าใครจะไปใส่เป็นผ้าคลุมก็ได้
ค่ะ
ถ้าใครไม่ใส่หลังคานะ
อืม
มาแบบนี้ไม่เหมือนใครพี่เหมียว
ใช่นะคะ
ค่ะ
อ่ะ ไป ไล่มาเรื่อยๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายทุกอย่างเดิมหมดนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูคานนิดนึง
ค่ะ
อ่ะ แค่นี้ก็พอ ตากล้องขาที่รัก ด้านหน้าก็เดิมแล้ว มาดูด้านหลังเราให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ
อืม สียังมีรอยแต้มจากศูนย์อยู่เลย่
ใช
นะคะ
ตัวเนี้ยเดิมนะ ต้องแจ้งเลยว่าไม่ชนไม่คว่ำแน่นอน
หลังเดิม
นะคะ
อืม
กล้าให้ดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจได้ง่าย เรากล้าให้ดูเม็ดอาร์ตขนาดนี้ไม่โดนแน่นอนการันตีนะคะ
ค่ะ
โอนจองกันเข้ามาได้เลยเนาะ
ได้เลยนะคะราคา
อ่ะ
สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปีสองพันสิบเก้า
จ้ะ ค่ะ
คันนี้ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะคะ ติดแบ็คลิสต์เลยนะคะ หรือล่าช้าลูกค้าใช้เงินดาวอยู่ที่
อืม
สี่หมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลยค่ะ
จ้ะ
อ๋อ ดาวน้อยนะ
ไป
สี่หมื่นสำหรับลูกค้าออกแบบลูกค้าติดแบ็คลิสต์นะคะพี่พี่เหมียว
นะ อือหือ
ถือว่าดาวน้อย
อันไหนอ๋ออันนี้อยู่ไอ
อ่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันค่ะพี่เหมียว
ป่ะน้องค่ะน้องเต่าเข้าไปนั่งเลยจ้ะเดี๋ยวกุญแจให้
โอเค สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่าน โอ้โห เข้ามากันเยอะเลยนะ เข้ามากันเยอะเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่จะติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเบอร์พี่มะเหมี่ยวได้ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ พิมพ์ชื่อว่ามะเหมี่ยว ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง นะคะ แล้วก็เบอร์เต๋านะ
อ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์เมมเบอร์ลูกเต๋า
จ้าใช่แล้ว
นะถามใครก็ได้นะคะ โฉลกกับเลขอะไรเลขลงท้าย ศูนย์ ศูนย์ หรือ แปดแปด
ได้หมดนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ อ่ะ
อ่ะน้องเต๋าสตาร์ทที
คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นกว่าโลพี่เหมียวถือว่าน้อยนะสำหรับรถ
ค่ะ น้อยมากใช่
สำหรับรถปี สองพันสิบเก้า
เพราะว่ารถพวกนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่ารถเป็นหัวเดี่ยวเขาจะขับพวกทำมาหากินหรือว่าส่งของโดยปกติทั่วไปอ่ะไมล์มันจะเยอะอยู่แล้วปีหนึ่งก็ตกประมาณ ห้าหก หมื่นนะคะ
ค่ะ
แต่บอกเลยว่าคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นโล
ค่ะ
น้อยมากจริงๆค่ะ
แล้วสำหรับใครที่เน้นความออปชั่น
อ่าเป็นไง
เน้นเน้นความออปชั่นก็ตัวนี้ได้เลยพี่เหมียวไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Airbag เอ บี เอส นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ
จ้ะ บลูทูธ
บลูทูธสามารถแบบเล่นได้ดู
อืม
แบบฟังเพลงสามารถปรับตรงนี้ได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับ
อ่า
บลูทูธได้
ไม่เวลานั่งเหมือนพวกเป็นรถรถพวก เอส ยู วี หรือว่ากระบะสี่ประตูเลยเนาะ
อืม ได้ได้นั่ง
เนาะดูดิ
ความหรูหรา
แล้วว่า
ความหรูหรา
ไม่ถ้าโดยปกติทั่วไปกระบะหัวเดี่ยวจะไม่ค่อยมีตัวพวกนี้ออปชั่นพวก
ไม่มีไม่มี
cruise control พวกปุ่มกดบลูทูธจะไม่มีนะ
ใช่ ใช่ค่ะคืออย่างบอกเลยว่า Ford เนี่ย
เปิดออปชั่นเพลง
ออปชันเขาเยอะจริงๆนะคะ
เออใช่
ออปชันเต็มแล้วเหมือนเหมือนเรานั่งอยู่บนรถ เอส ยู วี จริงๆ พี่เหมียวดูสิ
ถูกใช่ค่ะ
นะ ดู
อารมณ์ได้
เออ
อารมณ์ได้มาก
คือความหรูหราเขาเนาะแล้วก็เกียร์นะคะ
อืม
นี่อยู่ตรงนี้คือเกียร์เขาเหมาะมากเลยถนัดมือมาก
โอ้โหถนัดถนัด จับดีๆนะจ๊ะ
นะคะ จับอย่างเดียวนะคะทำอย่างอื่นไม่ได้
<laughs>
นะ เกียร์แล้วก็เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะทำให้เราแบบว่า
ค่ะ
เวลาขับเราจับถนัดมือนี่เห็นไหม
อ่ะนี่เออนี่
ขึ้นลงได้เลยนะคะ คือบอกได้เลยว่าใครที่เน้นออปชั่นรถกระบะนะคะต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
ค่ะ
Ford Ranger ปี
ฟอร์ด
สองพันสิบเก้า สองจุดสอง นะคะตัวนี้
จ้ะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่มะเหมี่ยว
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทแล้วผ่อนนะเต๋าถูกมากผ่อนแค่เจ็ดพันเจ็ดพันเราคิดจากฟรีดาว
โอ้โห ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท
เออ
จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วย
ใช่
นะคะ แล้วออปชั่นมาเต็มขนาดนี้นะคะ ลูกค้าขา มีทั้งหมด สาม สีเด้อ สีขาว สีเทา แล้วก็สีดำนะคะ สีขาวสีเทาสีดำนะคะใครอยากได้สีอะไรแจ้งมาได้เลย
โอ้โห อืม
สวัสดีลูกค้าจาก
มา
YouTube ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ
อ่ะเข้ามาได้เลยมาดูข้างหน้า
โอ้โห
เก็บปกตินะคะเราจะเจอ
อันนี้จะเป็นเปิดแล้วก็ไม้ทิ่มเข้าไปแต่อันนี้ใช่มีโชคเลย
เป็น เหล็ก อ่ะ
นะคะ
อันนี้คือเป็นโชคเลยนะคะอัดโชคมาคือไม่เหมือนใครเลยนะคะสะดวกสบายต่อการเปิดฝากระโปรงนะคะแล้วก็ไล่มาที่ตัวเครื่องตัวถังนะคะตัวนี้รับประกันให้เลยถ้ามีเฉี่ยวมีชนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะลูกค้าเอามาคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะคะแถมเงินให้กลับบ้านอีก
เออเหล็กทิ่มเข้าไป เออ อืม เป็นยังไงบ้าง เนี่ย ค่ะดูเบื้องต้นนะคะจากตากล้องนะคะดูเบื้องต้นจากเราที่เราไลฟ์นะคะเราจะเห็นรอยเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังมีก็คือรถไม่โดนแน่นอนพวกนี้ยังไม่มีการถอดออกนะคะและที่สำคัญดูด้านหน้านี่เลยคานพวกนี้ทุกอย่างยังเดิมอยู่นะคะเห็นไหมคะประกอบในการตัดสินใจได้เนี่ยค่ะรอยสีแต้ม
มุดเข้าไปดูได้เลย
เนี่ยรอยสีแต้มจากโรงงานของเขายังอยู่เลยบอกเลยรีบตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะราคาถูกมาก สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนเองและที่สำคัญคันนี้นะคะได้ปี สิบเก้า นะคะแล้วก็ไมล์ เจ็ดหมื่น โล
ค่ะ
ปีใหม่มากเครื่อง สองจุดสอง รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงอย่ารอช้าดอกเบี้ย
ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้า ที่อื่นไม่มีแน่นอน
ใช่แล้วนะคะแล้วก็เอาทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสองทบเท่ามามาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะใครชอบเลขตองหนึ่งเอาไปเลยให้เลยป้ายนี้
นะคะ อ่า ใช่
นะคะ
มาไฮไลท์
โฉมก็สวยเนาะตัวรถก็สวย body ก็สวยนะคะเอามาอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันนะคะ
ค่ะไฮไลท์เลยคันนี้
สำหรับ ลูกค้าที่หาอยู่หายากนะตัวนี้พี่เหมียวเครื่อง สองจุดแปด
ค่ะ
แล้วได้สีเทาด้วย
ใช่ค่ะ
เออหายากจริงๆนะตัวนี้สำหรับ Toyota
รีโว
Revo เครื่อง สองจุดแปด คันนี้นะคะราคาโคตรถูกตัวนี้นะคะลูกค้าซื้อแถมเงินอีก ห้าหมื่น บาทพี่เหมียว
ว้าวว้าว
ว้าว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 
ให้เหรอ
ใช่
โอ้โห
กู้ได้ห้าแสนอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
กู้ได้ห้าแสนนะคะราคาเท่าไหร่พี่เหมียว
ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่นะ
โอ้โห ราคาถูกมากผ่อนอันนี้ขอขอนิดนึงผ่อนผ่อน
แปดพัน อ่ะ
แปดพัน กว่าบาทเนาะแต่ถ้าลูกค้าอยากดาวโนอยากดาวอยากดาวเยอะอยากผ่อนน้อยก็ดาวมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะจะได้แบบว่าให้ยอดผ่อนบางๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
ก็สำหรับคันนี้นะคะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าจะไปจะจัดเพิ่มจัดเผื่อจัดเผื่อหลังคาบางคนจะเอาไปวิ่งวิ่งใส่หลังคาใส่คอกสามารถกู้เกินได้นะคะกู้เกินค่าหลังคากู้เกินค่าใส่ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนออกรถเลย
อืม ใช่ ก็คือเหมือนประมาณว่าเราจัดเกินเข้าไปเหมือนที่น้องเต๋าบอกว่าจัดเกินไปเลยนะคะซื้อคันนี้แถมเงินกลับบ้านอีกห้าหมื่น
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
ขับฟรีสามเดือน
ใช่แล้วพี่เหมียวดอกเบี้ย
<laughs> สบาย
สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรีอีกสามเดือนนะคะ
โอ้โห
เงินจะไปไหนสามเดือนที่ผ่านมาเงินจะไปไหน
ผ่อนอีกที โอ้โหอยู่ในกระเป๋าสบายๆ
ใช่แล้วนะคะเก็บเงินไว้ผ่อนอย่างเดียว
นะคะอยู่ในกระเป๋า แล้วเดี๋ยวถูกหวยอีกต่างหาก
โอ้ถูกหวยอีกต่างหากเลขอะไรคะศูนย์หนึ่งไม่น่าจะออกนะเพราะว่าหนูไม่ได้ซื้อ
อ่า เฮ้ย ศูนย์หนึ่งใครซื้อมาเมื่อเช้า
<laughs> หนูไม่ได้ซื้อ
ใครซื้อ น้องอายน้อง
นะสำหรับคันนี้ทะเบียนเดิมเป็นต่างจังหวัดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้หรือว่าใครมาออกรถช่วงนี้เดี๋ยวใส่ป้ายแดงให้เลยจ้า
ใช่ค่ะ ใส่ป้ายแดงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้รถยังปีใหม่อยู่เลยนะคะอ่ะสำหรับอ่าคอมเมนต์ของ
ค่ะ
Facebook Live นะคะ อาจารย์สนองค่ะรีโวน่าใช้มาก สวัสดีค่ะ น้องอ่าปุ้ยนะคะ หัวเดี่ยวสวยมาก แล้วก็คุณไกรวิทย์ส่งงวดเท่าไหร่ครับ คุณวรัน
สำหรับคันนี้
คันไหนอะ
ถ้ากู้เต็มนะคะถ้ากู้เต็มสำหรับ Toyota Revo ผ่อน แปดพัน กว่าบาทสำหรับ Ford Ranger ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะพี่เหมียว
ค่ะ คุณวรัญญาถามว่ามีสีอื่นไหม
มีสีขาวค่ะคุณวรัญญามีสีขาวด้วยนะคะแล้วก็หัวเดียวมีทั้ง
จ้ะอ่ะ ค่ะ
Isuzu นะคะมี
ค่ะ
Ford มีเชฟนะคะมี Toyota มีหลายคันเลย
นิสสัน
สั่งจองออเดอร์ได้โอ้ยนิสสันถูกสุดนิสสันสามแสนต้น
อ่า ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
นะ คุณวรัญญาอยากได้รุ่นไหนทักแชทมานะคะ
จ้าคนดู สิบเจ็ด ท่านแล้วอ่ะ Facebook Live อ่ะเยอะมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ คันนี้สวยมากบอกเลยนะใครกำลังตอนนี้เขากำลังฮิตสีเทาแลมโบอยู่แต่เราสีเทาแลม
อืม ใช่ แล้ว
แลมแลมอยู่นะ
แล้วไอ้นี่สี
อันนี้คือสีเทาเหมือนกันนะคะถึงจะไม่ใช่แลมโบแต่ก็สวยนะเพราะว่าเป็นสีเทาสเปคออกศูนย์
อ่า ใช่ สีเทานกพิราบไปก่อน
สีเทานกพิราบไปก่อนนะคะหรือว่าใครจะไปทำสีเทาแลมโบไปติดสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ได้เลยเนาะ
อ่า ค่ะ
สวยๆ
อ่ะไปยังไงบ้างคะ ด้านหน้าของเขา
โอ้ด้านหน้าเขาเดิมๆเลยพี่เหมียว
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ เป็นอะไรนะ
ตัว ตัวนี้ black
Black piano
piano black
เออ piano black
น้องโอ๊ตบอกพี่
อืม
บอกหนู piano black
เออ
เออนี่แหละสี piano black <laughs> สวยเนาะสีโครเมียมตัดด้วย piano black นะคะแล้วข้างล่างกระจังหน้าเขาสวยมากเลยพี่เหมียวเนี่ยเขาเป็นกระจังหน้าสองชั้นเลย
ค่ะ อืม สี สีเดิมสีเสมอกันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เครื่อง สองจุดแปด ปีสิบเก้า
ย้ำนะคะว่าเครื่อง สองจุดแปด นะคะ
ค่ะ
สองจุดแปด หายากราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทป่ะเดี๋ยวเราไปดู
ใช่แล้ว อ่า ด้านหน้าของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมนะคะ มาพร้อมชุดแต่งของเขานะคะ
นี่ชุดแต่ง
มาให้ด้วยนี่
อ่านี่แต่ง
ล้อมรอบนะคะ
แต่งครอบไฟหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังหรือว่าครอบไฟตรงสปอตไลท์ด้วย
ค่ะ ทั้งหมดเนอะ
คือเอาไปคือจบเลย
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
มาไล่มาเรื่อยๆนะคะ เครื่องนี่โลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ สองจุดแปด นะคะ มี มีกระจกมอง เอ่อ
อ่ากระจกไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ
ไฟเลี้ยว อ่ะ เพราะโดยปกติไม่มี อันนี้ตัวท็อปนะคะ
หุยแล้วสีเทาเดิมมากเลยคันนี้เนาะสีเทาแบบว่าสวยมาก
อืม มือจับนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกันศาสตร์แท้ของ Toyota เลยนะคะ อ่ะ
อืม
ไล่มาเรื่อยๆเป็นไงบ้างคะน้องเต๋า
ถือว่าคุ้มเลยคันนี้คือเอาไปไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนอกจากใครจะไปใส่หลังคาหรือว่าไปใส่เสริมล้อเสริมเพลาแม็กเสริมต่างๆเนาะ
จ้ะ อืม อ่าฮะ แล้วแต่ไปใส่ได้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อ่า ซื้อคันนี้เหลือเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น แล้วก็ไปจะทำอะไรก็แล้วแต่ได้เลย
ค่ะ
แถมยังขับฟรีอีกต้อง สามเดือน
เก้าสิบวันนะคะขับฟรีนู่นเลยนะคะเดือนพฤษภาคมเลยนะคะค่อยพร้อมจ่ายค่างวด
อืม จริงเหรอ
จริงค่ะพี่เหมียวหลังสงกรานต์เลยพี่เหมียว
โอ้โห น่าใช้อ่ะ อ่ะ มาเดี๋ยวเราให้ดูกันนิดนึง
คันนี้นะพี่เหมียว
อ่ะ เดิมๆเลยนะคะมี liner มี
ใช่กระบะ
liner ให้ด้วยนะคะอ่ะ
ไรเนอร์นะคะ ไรเนอร์อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆเพราะเขาใช้ขนของเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้า บอกเลยว่าซื้อไปคุ้มมากถ้าไปใส่หลังคา
ไป อืม
อ่านี่นะคะ
มา
สีเทาเข้มนะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ เหมือนสีดำเนาะจะออกแบบว่าสีเทาเข้ม
ค่ะ
แต่ว่าหัวเดียวปกติไม่มีสีดำอยู่แล้ว
ใช่ อือหือ
คือเข้มสุดก็คือสีเทานะคะแล้วก็สีขาว
ใช่ค่ะอ่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่ามันแตกต่างกับ Ford ยังไง
อ่านะคะ เขาก็จะมีความเป็น ความเป็นเอ่อเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยพี่เหมียว
จ้ะ
สำหรับคันนี้เขาเปลี่ยนซีดีมาแล้วนะ เป็น
อืม
เป็นไอ้นี่แล้ว เป็น Android แล้ว
เป็นไร
เปลี่ยนจอเป็นจอ
อืม
Android แล้วพี่เหมียวเดิมปกติหน้าจอจะเป็น
จ้ะ
เจ็ด นิ้วเป็นทัชสกรีนนะคะ
อืม
แต่อันนี้คือเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
Android แล้ว
ไหนเปิดได้ไหมเปิดดูดิเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ มาแล้วจ้า
ตัวนี้จะลูกค้าเขาแต่งมาเองนะ เป็นจอ Android สวยเลยนะคะ
อืม
แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน โล
ค่ะ
ไมล์แท้นะ ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยพี่เหมียว
ค่ะถูกต้อง
นะใครไม่กล้าแบบว่าใครกลัวว่าหุ้ยไมล์แท้หรือเปล่านะคะ แต่การันตีให้นะคะ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์
ค่ะ
ไม่แท้ไม่ขาย
ถูกต้องจ้ะ
เออไม่แท้ไม่ขายเช็คศูนย์ก่อนได้นะคะลูกค้า
ถูกต้อง อ่ะ
เอาทะเบียนไปเช็คศูนย์ได้เลยนะอ่ะสภาพนะคะก็จะยังมีฝุ่นมีดินเกาะนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะคะ
ค่ะ จ้ะ
สภาพโดยรวมนะคะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ใกล้ๆน้องเลยน้องป้ายแดงเลยนะคะ
อือหือ
โอ้โห รถหัวเดียวเหมือนกับ
ค่ะ
รถในนั่งเก๋งอะ
ใช
เหมือ่นกับเราขับเก๋งเกียร์ธรรมดาเพราะว่าออปชั่นขนาดนี้นะคะลูกค้าค่ะ
ถูกต้องและได้เป็นจอ Android แล้วด้วยเนอะ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพิ่ม เพราะจอ
ค่ะ
Android สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าทัชสกรีนก็ได้นะคะมันดีตรงนี้ถูกต้อง
อืมค่ะไม่เหงา ทำให้ไม่เหงาเวลาเดินทางไกลๆดูหนังฟังเพลงได้นะคะ
ค่ะ ตัวนี้มี Eco Mode ประหยัดเหรอ
ใช่ค่ะ มี Eco Mode มี Power Mode ตัวนี้ครบเลยออปชั่นนะคะ
อืม อือหือ
อ่ะ
อืม
Toyota นะคะ Revo นะคะ สองจุดแปด นะคะ ดีเซลปี สองพันสิบเก้า คันนี้สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท
จ้ะ
เหลือเงินกลับบ้าน ห้าหมื่น บาท
โอ้โห
ขับฟรี เก้าสิบ วัน
สุดยอด
ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า
เอาไปเลย
เอาเซลล์ไปด้วย
อ่ะเหอะ
โอ้ แถมเลยนะ ลูกค้าค่ะซื้อรถกับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ต้องมาดูรถถึงโชว์รูมนะคะ ลูกค้าอยู่บ้านก็นอนดูรถได้นะคะ รอดูรถเลยนะ เรามีบริการจัดส่งรถนะคะ เอารถไปให้ดูที่บ้าน และก็บริการจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจรถยนต์มือสองสภาพสวยๆนะคะ น้องป้ายแดงคันนี้ ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ เซลเต๋าเซลมะเหมี่ยวนะคะ สองคนเลยนะคะ
หนึ่งหนึ่งเพื่อ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า นะคะ ด้านหน้าอันนี้จะเป็นห้องเครื่องของเขาเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ สวยมากเราการันตีอยู่แล้ว
โอ้สวยสวยสวย
น็อตยังไม่เคยถอดเลยนะคะ
สวยจริงๆ
แล้วดูด้านหน้าของเขารอยเม็ดอาร์ต
เนี่ยเห็นไหม
ตามน็อตสียังมีอยู่หมดเลย
สวยจริงๆนะ
อืม
ช่างภาพเราไม่ใช่เป็นแค่ช่างภาพอย่างเดียวนะคะเขายังเป็นคนดูรถด้วยถ้าคันไหนไม่สวยเขาจะหยิกแขนเซลล์ค่ะอย่าพูด
อืม
อย่าพูดเขาบอกงี้
<laughs> นะแต่ถ้าสวยซูมใหญ่เลย
นะ แต่ถ้าสวยซูมใหญ่เลยนะคะ
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด ไม่ว่าจะอยู่เชียงใหม่ขอนแก่นสุราษฎร์คุณก็สามารถที่จะซื้อรถกับกฤษฎากู๊ดคาร์ได้
ค่ะ
เพียงแค่โอนจองก็ได้เข้าบริษัทกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ใช่บัญชีเซลล์
อ่าบัญชีบริษัทเลยนะคะเปิด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลูกค้าสามารถโอนจองและให้เซลล์นำรถไปให้ดูที่หน้าบ้านได้
ค่ะ
นะรถทุกคันของเรานะคะผ่านการตรวจสอบนะคะจากฝ่ายจัดซื้อแล้วก็ฝ่ายดูแลรถนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเราการันตีรถให้ทุกคันนะคะ
อือฮะ ใช่ค่ะ อ่า นะคะ เพราะว่าทุกคันนะคะ ของเรากฤษฎากู๊ดคาร์ผ่านการตรวจสอบไม่ว่า อ่า ตอนซื้อเข้าจมน้ำไหมนะ เอ่อ ชนไหม แล้วก็เช็คพวกสมุด
เอกสารต่างๆนะคะว่ารถมีเคยไปวิ่งความเร็วไหมอายัดไหมรถ
อืม ค่ะ อายัดเต่า อืม
ลูกรถผัวรถมรดกไหมนะคะเราตรวจสอบให้ลูกค้าก่อนนะคะผ่านกระบวนการตรวจสอบทุกขั้นตอนนะคะฉะนั้น
ค่ะใช่ ถูกต้อง
ไม่ต้องห่วงเลยกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราไม่มีเสียชื่อเสียงแน่นอน
ใช่ค่ะ สบายใจได้หายห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคันนี้ Ford เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะคะ เครื่อง สองจุดสอง ปี สองพันสิบเก้า สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยขับฟรี
ค่ะ
สาม เดือน
โอ้โหนะคะแล้วก็ Toyota Toyota Revo นะคะสองจุดแปด
ค่ะ
นะคะปีสองพันสิบเก้า
จ้ะ
ไมล์สี่ไมล์ห้าหมื่นสี่ นะคะตัวนี้ราคา
ค่ะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรีเก้าสิบ
อืม
วันค่ะ
แถมเงินกลับบ้านอีก ห้าหมื่น
ห้าหมื่น บาท
<laughs> อ่ะ
ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นเลยนะคะอย่าลืมโทรหามะเหมี่ยว
เอ อ
ศูนย์ แปด สาม แปด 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 หนึ่ง แปด หนึ่ง
ค่ะแล้วก็ลูกเต๋านะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ Member add ไลน์
ค่ะ ถูกต้องอ่ะ
ขอบคุณลูกค้าใน YouTube
ขอบคุณลูกค้าใน
นะคะ
Facebook
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วยังมีอีกหลายๆช่องทางอาทิเช่น
จ้ะ ค่ะ
Twitter
เออ
ไอ จี
ค่ะ
TikTok
อ่าฮะ
และไลน์ แอดนะคะลูกค้าสามารถเข้าได้ทุกช่องทางเลยนะคะถนัดช่องทางไหนเข้าช่องทางนั้นแล้วก็ฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดค่ะรถสวยสองคันนี้แล้วก็เซลล์มะเหมี่ยวกับเซลล์ลูกเต๋าค่ะ
อือหือ ค่ะ พูดค่ะ อ่า
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขออนุญาตนะคะไปฟังหวยออกก่อน
นะคะ ใกล้แล้วอีกแป๊บเดียวเอง
<laughs> ใกล้แล้วนะ
เดี๋ยวไปรุ้นหวยก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปรุ้นหวยนะคะ
เดี๋ยวรวยไปด้วยกัน
ความสุขของพวกเรา
อ่า <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สามสอง